หยานโดน nerf เฟนิกมาจ้าแพนด้าคาเฟนี่โดน buff ในส่วนฮีโร่ที่โดนปรับสมดุลนะคะ ก็จะเป็นดาซี่ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน มาในส่วนของน้องเฟนิกตัวแรกนะคะ โดน buff ที่ระยะพื้นฐานนะคะ จากระยะโจมตี เจ็ด เมตร ปรับใหม่เป็น เจ็ดจุดสองห้า เมตร เอาดีๆเนี่ยหญิงมองว่าโคตรไกลเลยนะ ในส่วน skill ที่ หนึ่ง นะคะ ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เรียกได้ว่าต้นเกมน่ะน้องเฟนิกน่าเล่นขึ้นมาก ในส่วนของคาเฟนี่ก็โดน buff เช่นเดียวกันนะคะ ปืนกลนะคะ skill ที่ หนึ่ง นะคะ จากความเสียหาย สามสิบถึงแปดสิบ บวก ศูนย์จุดสาม เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น สามสิบสองถึงเก้าสิบสอง บวก ศูนย์จุดสามสอง เอ ดี มาในส่วนปืนเลเซอร์นะคะ ก็ค่อนข้างแรงขึ้นเช่นเดียวกัน หรือว่าคาเฟนี่จะมี skin ใหม่หรือเปล่า buff มาแปลกๆ มาในส่วนพี่ยานของเรานะคะ ไปล้วงคลิกซี่นะคะ ก็โดน nerf ตามระเบียบนะคะ skill ที่ สอง ความเสียหายลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดหก เอ ดี แล้วก็ตอนที่เรานะคะใช้ skill สอง ถูกจังหวะนะคะ จะลดความเสียหายที่ได้รับลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าว่าตัวที่แอบมีพิรุธนะคะ นั่นก็คือมาจ้าอยู่ดีๆ โดน buff ซะงั้น มาแรงแซงทางโค้งนะคะ damage skill ที่ หนึ่ง นะคะ จาก สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดห้าห้า เอ พี นะคะ ปรับใหม่เป็น สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดแปด เอ พี ก็เรียกได้ว่าเอ่อ damage ที่บวกเข้ามานะคะเอ่อ เอ พี อ่ะมันเพิ่มขึ้น ในส่วน skill ที่ สาม นะคะ damage ก็แรงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ จาก สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี นะคะ ปรับใหม่เป็น สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดหก เอ พี หรือว่ามาจ้าของเรานะคะ อาจจะได้รับการ remodel เหมือนต้นฉบับก็ได้ มาในส่วนดาซี่นะคะ ปรับได้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าน่าเล่นอาจจะติด เอส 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 เลยก็ว่าได้อะมาในถึง skill ติดตัวนะคะ เมื่อออกจากการต่อสู้นะคะ เกจพลังจะหายไปทันทีนะคะ ปรับใหม่เกจพลังจะคงอยู่ตลอดไป ไม่หายไปจะเห็นได้เลยว่าเนี่ย เมื่อยิงออกจากการต่อสู้นะคะ เกจพลังก็ยังคงอยู่ แล้วก็การสะสมพลังงานนะคะ ก็จะน้อยลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แบบเดิมปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อย คือแบบเดิมน่ะกว่าจะใช้ได้นะคะ เป็นชาตินะคะ จี เอ็ม ก็เลยลดลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย ให้มันแบบใช้ได้ไวขึ้น ส่วน skill หนึ่งนะคะ โดน nerf นะคะ แบบเดิมนะคะ เมื่อเรากดใช้จะไม่ถูกล็อกเป้าโจมตี ความสามารถนี้ จี เอ็ม ก็ได้ทำการลบออกไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าก็ buff ให้อยู่ได้รับความเสียหายเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน skill สาม ก็มีทั้ง buff ทั้ง nerf นะคะอ่ะอย่างแรกเลย ระยะ stun นะคะจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีปรับใหม่เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็เรียกได้ว่าศัตรูน่ะสังเกตดูมัน stun นิดเดียวจริงๆ ถ้าสมมติออกรองเท้ากัน ซี ซี มาก็แบบโดนผล stun แค่แป๊บเดียว แต่ถ้าว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะอ่ะ แบบเดิมนะคะจะต้องใช้ให้โดนเป้าหมายนะคะ ถึงจะ warp ได้แต่ว่าแบบใหม่ไม่จำเป็นเลยค่ะ ใช้ไม่โดนเป้าหมายเราก็สามารถ warp ได้ในทันที ซึ่งก็บอกได้ว่าอาจจะมีดาซี่ combo แบบเดิมๆค่ะ วาง ulti ไว้จากนั้นเดินไปล่อศัตรูนะคะ เมื่อศัตรูน่ะจะจัดการเรานะคะ ก็ทำการ warp กลับมาที่เดิม เอาดีๆ ฉันว่ามันมีความน่าเล่นกว่าแบบเดิมนะ มาดูในส่วนตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือแพนด้านะคะ ซึ่งเขาบอกว่าแพนด้าโดน buff นะคะ แบบเดิมไม่สามารถข้ามกำแพงได้ปรับใหม่นะคะ ให้สามารถข้ามกำแพงได้ คือหญิงอยากจะบอกว่าไม่เชิง buff หรอกค่ะ เพราะว่าเขาน่ะลดขนาดของหินลอเรียวก็ข้ามได้ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟไทยนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามันไม่สามารถข้ามกำแพงได้ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือว่า skill สองอ่ะให้ทุกคนสังเกตนะคะเนี่ย skill สองถึงจะกลิ้งยังไงก็ไม่ได้ค่ะ skill หนึ่งก็ไม่ได้ มันข้ามไม่ได้เลย อันนี้คือเซิร์ฟไทยที่ยังไม่ปรับอ่ะในส่วนตัวที่ปรับแล้วอ่ะมาดูมาดูมาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงอ่ะทุกคนเห็นไหม skill สองข้ามได้ skill หนึ่งข้ามได้ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้ ulti เลยเนี่ย skill สองข้ามได้ skill หนึ่งข้ามได้สบายมากอ่ะมาดูหินตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า skill สองก็สามารถข้ามได้บางคนอาจบอกว่าพี่หญิงค่ะมัน buff อะไรปกติมันข้ามมันข้ามไม่ได้ค่ะเนี่ยมันเพิ่งปรับใหม่ให้ข้ามได้เนาะจบไม่งง โอเคนะคะ ทุกคนการปรับสมดุลก็จะมีประมาณนี้ หากยิงนะคะ แปลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยน้องๆ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ